สวัสดีครับ อาทิตย์นี้ให้เรามาดูบทวิเคราะห์ทองคำสำหรับวันที่ 30 ตุลาถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน 2023 นะครับ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ทองคำก็มีการเคลื่อนไหวตั้งแต่วันจันทร์นะครับ ตามที่ผมให้เส้นไว้นะครับ มี 2 เส้นนี้นะครับที่ให้ไว้ แล้วก็เมื่อวันจันทร์หลังจากที่เทรดเหนือ 1976 วันจันทร์ก็ ทุบลงมาเทรดใต้ 1976 นะครับ วันอังคารก็ยัง sideway แล้วก็ทุบเทรดใต้ 1976 นะครับ ตามที่แจ้งไว้เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา แล้วก็ลงมาที่โซน 1948 นะครับ ก่อนที่จะ rebound กลับไป แล้ววันพฤหัสก็เทรดเหนือ 1976 แล้วก็ใช้โซน 1976 นี้เป็นแนวรับก่อนที่วันศุกร์ที่จะเบรกแนวต้าน 1985 แล้วก็เส้น 2,000 ขึ้นไปได้ปิดราคาที่ 2,500 หรือ 2,007 ดอลลาร์ต่อ 1 ออนซ์ตามราคาตลาดนะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาราคาทองคำก็เคลื่อนไหวประมาณนี้นะครับ ให้เรามาดูกราฟ day ของเรานะครับ ว่ากราฟ day ของเราราคาทองคำอยู่ในโซนไหนในภาพนี้ครับ หลังจากที่ราคาทองคำเบรก 1932 ขึ้นมาเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก็ย่อมาในโซนนี้นะครับ 1932 ก็ยังยืนได้ยืนได้ก็ไปต่อนะครับ ยืนได้ก็ไปต่อ แล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมาเมื่อช่วงวันศุกร์สามารถที่จะเบรกแล้วก็ยืนเหนือ 1985 ได้เป็นครั้งแรก แล้วก็สามารถที่ยืนเหนือเส้น 2,000 นะครับ เส้นตัวเลขทางจิตวิทยานะครับราคา 2,000 ก็ปิดที่ราคา 2,500 หรือ 2,700 ตามกราฟของแต่ละค่ายนะครับ แล้วก็เรามีต้านเล็กๆ ตรงนี้นะครับ 2020 แล้วก็ 2080 เพื่อที่จะ ขึ้นไปแล้วก็ทำ high ใหม่นะครับ ก็เป็น all time new high นะครับสำหรับอาทิตย์ที่ถึงนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ในโซน 2,000 ก็อาจจะมีการ sideway แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ก็เชื่อว่าราคาทองคำจะขึ้นไปทดสอบที่ 2080 ได้ไม่ยากก่อนที่จะฟอร์มตัวแล้วก็เบรกขึ้นทำ new high ในอาทิตย์ที่ถึงนี้หรืออาทิตย์ถัดไปนะครับโมเมนตัมราคาทองคำก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ภาพรวมของเราที่ดูสำหรับกราฟ day ก็ประมาณนี้ หลังจากดูกราฟ day ให้ลงมาดูกราฟ 4 ชั่วโมงนะครับ กราฟ 4 ชั่วโมงแน่นอนว่าที่ผ่านมาเราเห็นว่าราคาทองคำหลังจากที่เบรกขึ้นไปทดสอบ แนวต้าน 2,000 นะครับ แล้วก็เขาก็มีการย่อปรับฐานลงมาไม่หลุด 1932 1948 นะครับ สามารถยืนได้ เราก็อาทิตย์ที่แล้วเราก็ให้เน้นเทรดหน้า buy นะครับ แล้วก็ราคาทองคำสามารถที่กลับมายืนเหนือ 1976 แล้วก็สามารถเบรก1985 แล้วก็ 2,000 ขึ้นมาได้นะครับ เป้าหมายต่อไปในระยะสั้นนะครับ แน่นอนว่าตรงนี้มีเส้นเล็กๆ 2020 นะครับ ตรงนี้เส้นเล็กๆ แล้วก็มีแนวต้านที่เป็นแนวต้านอีกแนวต้านหนึ่งก่อนที่จะไปถึง 2080 คือ 2050 2050 มาจากไหนครับ 2050 ก็อาจจะเป็นตัวเลข 100 ดอลลาร์นะครับ 100 ดอลลาร์จาก 1948 หรือ 1950 ตรงนี้นะครับ ก็รอดูว่าอาจจะมีการชนแนวต้านแล้วก็การย่อปรับฐานเล็กน้อยก่อนที่จะขึ้นต่อนะครับสำหรับโมเมนตัมตอนนี้เราก็ยังมองว่าตลาดก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบ 2080 ในไม่ช้านี้นะครับภายในอาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์ถัดไปนะครับ ก่อนที่จะสามารถที่จะเบรกขึ้นไปทำ all time new high ของราคาทองคำนะครับ เราก็ยังมองว่าตราบเท่าที่ราคายังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ ก็ให้ยืนหน้าเทรดเป็นหน้า buy อยู่นะครับ ย่อลงมาก็ใส่ buy นะครับ ปัจจุบันยังไม่มีสัญญาณกลับตัวเป็นแนวโน้มขาลง หรือจะเห็นสัญญาณของการปรับฐานใหญ่ๆแต่อย่างใดนะครับ โดยเฉพาะตัวเลขทางเศรษฐกิจที่ออกเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ตัวเลขออกมาทางดอลลาร์แข็งแกร่งทั้งอาทิตย์เลยนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทองคำก็ยังสามารถที่จะแรลลี่ขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ตัวผมก็มองว่าการแรลลี่ของราคาทองคำก็ยังจะคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะเห็นสัญญาณของการกลับตัวที่โซนแนวต้านต่างๆ ที่ให้ไว้นะครับสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจในอาทิตย์ที่ถึงนี้นะครับสำหรับวันจันทร์ก็ไม่มีตัวเลขอะไรนะครับ วันอังคารช่วงเวลา1ทุ่มครึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวเลข Employment Cost Index นะครับที่จะออกมาในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ แล้วก็ช่วงเวลา3ทุ่มก็จะเป็นตัวเลขของความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะครับ วันพุธพฤหัสและศุกร์นะครับ ก็เข้าสู่โหมดของตัวเลข Non Farm ประจำเดือนนะครับ จะมีตัวเลขออกมาตั้งแต่วันพุธนะครับ เป็น ADP Non Farm นะครับ ในเวลาทุ่ม 15 ช่วงเวลา 3 ทุ่มก็เป็น ISM Manufacturing PMI นะครับ ออกมาวันพุธที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็ตัวเลข Job Opening ออกมาในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ วันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสก็เป็นข่าวสำคัญนะครับของการประชุมของเฟดที่จะเพิ่มลดหรือคงอัตราดอกเบี้ยนะครับ จากปัจจุบันที่ 5.5% ซึ่งนักวิเคราะห์คาดการไว้ก็คือจะคงอัตราดอกเบี้ยให้คงอยู่ที่ 5.50%เช่นเดิมนะครับ ในช่วงวันพฤหัสตอนเช้าหรือคืนวันพุธนะครับ ช่วงเวลาตีหนึ่งแล้วก็ตีหนึ่งครึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาสำคัญของราคาทองคำสำหรับอาทิตย์ที่ถึงนี้นะครับ ก็ให้ระมัดระวังในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ แล้วก็วันพฤหัสช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะครับ ก็จะมีตัวเลขเรียกร้องสวัสดิการการว่างงานนะครับ ในวันศุกร์ก็เป็นตัวเลข Non Farm ที่ออกมาทั้ง 4 ตัวนะครับ ในช่วงเวลาทุ่มครึ่งแล้วก็ช่วงเวลา3ทุ่มก็ให้เทรดด้วยความระมัดระวังนะครับ ในช่วงเวลาดังกล่าวก็อาจจะมีความผันผวนของราคาทองคำเป็นอย่างมากในช่วงอาทิตย์ที่ถึงนี้นะครับ มาสรุปกลยุทธ์ทองคำสำหรับอาทิตย์ที่ถึงนี้นะครับ หลังจากที่ทองคำสามารถที่ยืนเหนือ 1948 1932 ได้นะครับหน้าเทรดของเราก็ยังคงเน้นหน้า buy อยู่นะครับ แล้วก็ทองคำกลับมายืน 1976 ในช่วงวันพฤหัสวันศุกร์นะครับ เราก็ยังเทรดหน้า buy ราคาทองคำสามารถที่ยืนยันการเบรกขึ้นไปได้นะครับ 1985 เส้น 2,000 ก็ยืนอยู่โซนนี้นะครับ การคาดการณ์สำหรับอาทิตย์หน้าก็เชื่อว่าราคาทองคำก็อาจจะคง sideway อยู่ในโซนนี้ แล้วก็ในช่วงเวลาที่มีข่าวสำคัญอาจจะทุบกลับลงมานะครับ อยู่ในโซน 1985 หรือ 1976 นะครับ ก็ดูอย่าให้หลุดโซน 1948 1932 นี้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็ยังอยู่ในโซนที่สามารถที่เข้า buy ได้นะครับ ก็ดูสำหรับอาทิตย์หน้านะครับ มีต้านสำคัญก็คือ 2050 หรือ 2080 ที่เป็นต้านสำคัญที่จะเบรกขึ้นไปทำ all time new high นะครับสำหรับราคาทองคำอาทิตย์หน้าก็ให้ดูประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ชมคลิปทันทีที่ผมทำคลิปเสร็จ ก็ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จเทรดมีกำไรใช้ชีวิตให้มีความสุข พบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ